Kick.
2 ล้านค่าสินสอดเนี่ยได้จริงนะคะไม่จกตา แต่มันจะมีเหตุเกิดขึ้นมาตามหลังไปดูกันอย่าพึ่งนะคะอะไรฟังดีๆค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงแล้วล่ะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อคนที่เขาเป็นเจ้าของเรื่องเขาเข้ามาอ่านเขาเข้ามาอ่านค่ะเขาบอกหนิงว่าเขาจะเข้ามาอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะที่ ทุกคนคอมเมนต์ไว้ก็จะได้เป็นแนวทางแล้วก็อาจจะมีทั้งผิดทั้งถูกนะคะหนิงบอกเลยเรื่องนี้มีผิดมีถูกนะคะก็คอมเมนต์กันได้นะคะฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงมาแล้วค่ะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเหมือนเดิมเนาะเป็น EP ที่10 18 หรือ 19 ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้นะคะ คุณพี่ส่งเรื่องมาให้แต่ว่านะคะ เป็นอะไรที่เราอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรมุมมองของแต่ละคนเนาะ ถ้านะคะ สาวไทยเรานะคะสามีฝรั่งนะให้เงินค่าสินสอด2 ล้านค่ะแต่ว่า มันไม่ได้ดั่งใจคิดแต่ถามว่า2 ล้านได้จริงไหมได้จริงนะได้จริงค่ะไม่จกตาค่ะได้จริงแน่นอนได้จริงแต่ว่านะคะมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลยที่จะเป็นสาเหตุตามมาเดี๋ยวไปตามฟังกันเลยค่ะอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะคะอ่ะ สิ่งที่จะก่อนจะเล่าต้องขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ที่ส่งเรื่องเข้ามาให้นะคะแล้วก็เพื่อให้หนิงได้เป็นตัวกลางในการแบ่งปันเป็นการที่แบบว่าแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่หนิงจะเป็นคนเดียวเนี่ยที่จะมีประสบการณ์หลายๆคนหลายๆอย่างในตัวคนเดียวเป็นไปไม่ได้ก็อาศัยจากประสบการณ์ของ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ส่งมาให้หนิงได้พูดได้คุยว่าเป็นแนวทางของคนหลังๆที่จะตามเข้ามานะคะซึ่งเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มันมีเข้ามาในชีวิตของทุกคนอยู่แล้วแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งคุณพี่บอกหนิงว่านะคะ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้เงินค่าสินสอด2 ล้านค่ะ แต่ได้มาแล้ว ได้มาแล้วได้มาจริงค่ะ สามีชาวต่างชาตินะคะก็มาทำการแต่งงานให้ค่ะที่เมืองไทยด้วยสินสอด2 ล้านเขาเข้าใจดีค่ะว่าเขาจะต้องให้สินสอดเรานะคะเพราะคนไทยมีสินสอดใช่ไหมคะก็เข้าใจค่ะก็ให้สินสอด2 ล้านนะคะก็เอามาเพื่อ2 ล้านเนี่ยไม่ได้ว่าเอามาแบบสินสอดแล้วไม่ต้องทำอะไรนะไม่ใช่นะคะเอามาค่ะแล้วก็เอามาสร้างบ้านใหม่ เพื่อที่จะเตรียมนะคะเตรียมตัวที่จะย้ายมาอยู่ไทยด้วยกัน เหตุเกิดมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหลังจากที่นะคะมาอยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานตามประเพณีไทยทุกอย่างเลยค่ะแต่งงานแบบมีพิธีรดน้ำศอกน้ำสังคือแบบไทยเป๊ะนะคะแล้วก็วางสินสอดกันเป๊ะหมดเลยนะคะ จดทะเบียนไหมจดค่ะนะคะ จดเลยแล้วผู้ชายเนี่ยนะคะก็มาค่ะเขาก็บอกพี่ผู้หญิงว่านะคะสร้างบ้านให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะย้ายมาอยู่ด้วยเธอไม่ต้องคิดจะไปอยู่เมืองนอกเพราะฉันจะย้ายมาอยู่กับเธอนะคะ อันนี้ย้ายมาอยู่ด้วยกันจริงค่ะย้ายมาอยู่ด้วยกันหลังจากที่ทำบ้านเสร็จก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันแต่คุณพี่คุณรู้ไหมคะ ปัญหาที่มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงค่ะ นั่นแหละคือปัญหาที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจนทุกวันนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลิกกับสามีก็เพราะว่าพ่อแม่ อันนี้ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่นะคะพ่อแม่ครอบครัวของผู้หญิงด้วยนะคะอ่ะเป็นยังไงต่อเล่ากัน หลังจากที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อแม่ก็อยู่ด้วยกันก็เป็นครอบครัวใหญ่เนาะคนไทยครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันพ่อแม่อยู่ด้วยกันพอพ่อกับแม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยได้ผัวฝรั่งมีเงินสินสอดเยอะแยะอุ้ยแสดงว่าฝรั่งเนี่ยมันจะต้องมีตังค์ จ้านะคะเรียกอะไรไปเล่นการพนันนะคะแม่ย่าใช่ไหมแม่ย่าฝรั่งเนี่ยนะคะก็เริ่มเข้าบอลจ้านะคะ พ่อปู่ก็เริ่มเล่นหวยจ้าโอ้ยจากที่เคยซื้อ20จ้าฟาดเข้าไป 20,000 30,000ว่าไปเล่นกันแบบโอ้โหส่วนแม่ย่านี่ก็เล่นไพ่กันแบบโอ้โห ติดหนี้ติดพนันกันงอมแงมเลยค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฝรั่งนะคะไม่ใช่ธนาคารจ้า พอฝรั่งเริ่มรู้นะคะว่าแม่ของภรรยาเนี่ยพ่อแม่ของภรรยาเนี่ยเริ่มไปเข้า สิงอยู่กับสุงการพนัน เมียก็ให้เงินแม่ไปจ่ายโน่นค่าปิดเขาเรียกอะไรไปไล่ปิดค่าติดไพ่วงไพ่ไปค่า เล่นหวยคือใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นแบบ เยอะเกินไปอ่ะ ฝรั่งเริ่มไม่ไหวจ้ะฝรั่งดูแล้วเอ้ยถ้าจะหมดตัวแน่ๆฝรั่งรีบตีกลับเลยจ้ะ ฝรั่งก็เลยบอกเมียว่า ถ้าพ่อกับแม่เธอเป็นแบบนี้ฉันคงจะอยู่กับเธอไม่ได้ เพราะเธอ ใช้เงินไปในทางที่มันไม่ใช่ ฉันตัวฉันเนี่ยเงินฉันแท้ๆฉันยังไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วใช้แบบเนี้ย ไม่ถึง2 ปีเงินก็หมดก็จริงอย่างที่ฝรั่งพูดนะคะจริงที่ฝรั่งพูดทีนี้ เมียก็รับไม่ได้ที่ผัวตัวเองเนี่ยนะคะไปว่าพ่อแม่ตัวเองก็เริ่มไม่พอใจทะเลาะกันนะคะ แล้วคุณพี่ก็เผลอพลั้งปากออกไปว่า ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ให้ฉันก็ ย้ายออกไปเลยก็กลับประเทศแกไปเลยอย่างเงี้ย จ้า ฝรั่งนะจ๊ะไม่ใช่พระอิฐพระปูนจ้า จ้ะ ฝรั่ง ก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ตื่นเช้ามา ก็เก็บเสื้อผ้า กลับบ้านโดยที่คุณพี่ไม่รู้เลยว่า ฝรั่งเนี่ยซื้อตั๋วตั้งแต่เมื่อไหร่หนิงก็เลยบอกว่าคงซื้อตอนกลางคืนละค่ะเพราะคุณพี่หลับเขาก็คงเล่นเขาก็คงซื้อเพราะว่าเขาได้อยู่แล้วตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะเพราะเขามีตังค์เนาะ ก็ เดินเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาอะไรนะ ไม่ได้บอกเลยว่าเขาจะไปหรืออะไรยังไงนะคะฝรั่งเขาก็ ถือกระเป๋าเดินทางแล้วก็ออกไปเลยคุณพี่ก็นึกว่าสามีโกรธแล้วก็จะออกไปพักโรงแรมอะไรสักที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้คิดจะง้อนะคะก็ปล่อยไป จนผ่านไปเป็นอาทิตย์เอ้าผัวไม่กลับมาเป็นยังไงแล้วเพิ่งมานึก ก็เลยโทรตามผัว ก็ติดต่อสามีไม่ได้เพราะเบอร์โทรศัพท์เหมือนกับว่าปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ติดต่อไม่ได้ คือไม่รู้อะไรแล้วก็เลยไปดูเลขที่บัญชีไปดูเงินในบัญชีที่ฝาก สามีกดออกไปเรียบร้อยแล้ว ATM นะคะก็คือเอาเงินออกไปทั้งหมดเลย ซึ่งชีวิต แบบ ผัวหนีโดยที่ไม่รู้เรื่องนะคะคุณพี่ก็เลยบอกว่าเรื่องสินสอด2 ล้านเนี่ยเป็นอะไรที่ได้มาจริงๆแต่นะคะมันได้แค่นั้นจริงๆแล้วที่หมดแล้วมันก็หมดไปภายในพริบตาแล้วจริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยในการที่แบบจะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้นหรือจะเป็นการช่วยทำให้ชีวิตคู่ที่มีความสุขขึ้น มันเป็นความผิดของใคร เนาะมันไม่ใช่ความผิดของฝรั่งนะคะซึ่งหนิงก็เองดูเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ความผิดของฝรั่งเลยเขาอุตส่าห์เตรียมเงินเตรียมทองให้เงินให้ทองมาขนาดนี้หนิงถือว่าเขาดีพอสมควรนะคะที่เขาให้ขนาดนี้ไม่ค่อยมี1 ในล้านไหมที่จะมีแบบคนเอาไอ้2 ล้านมาให้แต่งงานขนาดนี้หนิงนี่ว่า1 ในล้านนะหนิงหาไม่ค่อยเจอเนาะยากสมัยนี้ที่ฝรั่งให้อย่างนี้แต่สุดท้ายคนที่ผ่านก็คือครอบครัวพ่อแม่ของฝ่ายหญิงนะคะแล้วใครจะทนได้ล่ะคะเขาก็ต้องไปแล้วคุณพี่ก็ทำอะไรไม่ได้เข้าข่ายเหมือนเมื่อวิดีโอที่แล้วต้องหย่าค่ะ ครูต้องหย่าแต่ฟ้องหย่าโดยที่ไม่มีผู้ชายผู้ชายหายไปในกลีบเมฆเลย ซึ่งหนิงบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องอเมริกาเนี่ยอเมริกาไม่ได้มีผลอะไรกับผู้ชายอยู่แล้วนะคะก็ฟ้องหย่าเขาฟ้องได้เขาทำได้แล้วเขาก็ฟ้องได้ทางฝรั่งหนิงไม่ห่วงหรอกค่ะเขาทำได้เพราะในบ้านเขาไม่มีการแจ้งอะไรอยู่แล้วแต่ไทยก็ทำตามที่ คุณพี่อยากจะทำนะคะก็ต้องรอฟ้องเนาะ ตามสภาพแล้วแต่ จ่ายค่าทนายไปนะคะแล้วก็ไม่มีผู้ชายก็ติดต่อผู้ชายไม่ได้อีกเลย เนาะซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายน่าเสียดายกับชีวิตแบบนี้ที่แบบมันจะดีแล้วแต่มันไม่ดีที่จะควรจะทำควรจะระวังให้มากที่สุด
บายในสิ่งนะคะ
พอเราได้คนที่ดีแล้วสิ่งที่จะระวังก็คือพ่อแม่เราด้วยเราต้องอธิบายและต้องเคลียร์นะคะว่า เรามาเนี่ย เราอยู่ควรจะอยู่ในลักษณะไหนนะคะอย่าแบบฟุ้งเฟ้อจนเกินไปนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝรั่งก็คนเขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันเนาะการที่เขาอุตส่าห์ให้เยอะขนาดนั้นแล้วยังไม่รู้จักพอเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะก็ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนว่าบางครั้งก็ต้องคิดนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่าจะเอาจะเอาจะเอาอย่างเดียวเนาะเห็นใจเขาเห็นใจเราใจเขาใจเราเนาะโอเคหนิงก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะคะคนไหนที่มีคอมเมนต์และแนวเห็นแนวคิดทางในการที่จะ เขาเรียกอะไรแบ่งปันว่าตัวเองเป็นยังไงยังไงนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพื่อเป็นการช่วยกันแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะวันนี้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนิงด้วยคนจะเรียนแชทเรียนภาษาติดต่อมาที่ ID Line 2515 NING ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ